คนไทยที่จงรักภักดี และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ครับ นอกจากที่ว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้โตเร็วแล้วก็เป็นไม้ที่มากคุณค่าอะไรเงี้ยนะฮะในความ ประทับใจเกี่ยวกับยางนาอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ณรงค์มองก็คือเรื่องของเป็นต้นไม้ทรงโปรด
ครับ โอ้เป็นที่น่าดีใจของพระสงฆ์นิกรไทยมาก
ครับ
ตอนนั้นปี 2504 ขณะที่พระองค์เสด็จวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
พระองค์ก็เสด็จเส้นทางของถนนเพชรเกษม
อืม
ตอนนั้นถึงหลักกิโลเมตรที่ 176 พระองค์สั่งให้รถขบวนเสด็จหยุด
ครับ อืม
แล้วก็ลงไปเก็บพระองค์เดินไปเก็บลูกยาง
อืม
ลูกยางนาที่หล่นเต็มไปหมด
อยู่ริมถนนเลยอย่างเงี้ยนะฮะอืม
ถูกต้องทหาร รักษาพระองค์คนนั้นก็ตกใจว่าพระองค์ทำอะไรแล้วทุกคนก็ลงไปช่วยกันเก็บพระองค์ก็เก็บยางนาแล้วปรารภว่ายางนาเนี่ยมี
ครับ อืม